เด้อพี่น้อง ยายลี่สิมาหั่นดอกกล้วยตำใส่ หมกกบจ้ะตำหมกกบจ้ะ โอ้ยลืมลืมเกลี่ยใส่ก่อนเลยจ้ะนี่อันว่าสิแช่ดอกกล้วยจ้ะ จังบ่แหละ ดอกกล้วยก็สดสดหมกแซ่บอยู่ดอกพี่น้องมาแต่หน้า หมกกบให้ลูกชาย เทิงอยากหมกใส่ดอกกล้วยเทิงอยากหมกใส่ผักหอม ยายลี่ก็ได้เฮ็ดหลายแนว ฮอดเวลากับนั่นเลยเด้อลูก แช่เกลือซะก่อนเด้อจ้ะมันจั่งบ่แหละ เอามาตำปั้นออก คันเฮ็ดหมกยามใดเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง หกอึ้งตึ้งเต็มเตียง อุปกรณ์มันหลาย เฮ็ดกินยาก ทั้งเฮ็ดทั้งบ่นล่ะยายลี่เนาะ สมชื่ออยู่ดอกยายลี่ขี้บ่นจ้ะ ใครอยากเบิ่งคลิปยาวยายลี่ก็ YouTube ช่องยายลี่ขี้บ่นเด้อจ้ะ ยายลี่ฝากแหน่ฝากติดตามแหน่จ้ะ
หนาว
ไป